สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มบางจาก สาขาศรีนครินทร์กมสิบสี่นะ ตั้งใจจะเอาพวกขยะกำพร้ามาส่งเผาเพื่อทำพลังงาน เอ่อ ขยะที่จะนำมาส่งได้เนี่ยของของเราก็จะเป็นพวกซองขนม ซองขนมกล่องอากล่องใส่อาหาร พวกกล่องพลาสติกใส่อาหาร หรือว่าพวกกระดาษต่างๆที่เราไม่ใช้นะ ก็คือรวบรวมเก็บไว้ ถ้าเป็นที่เนี่ย ทาง เอ็น ที เอ็น ที หนึ่งห้า เทคโนโลยีเนี่ย เขาก็จะนัดมารับทุกๆ ถ้าที่นี่ก็จะทุกๆสองเดือน แต่ว่ารอบนี้นานหน่อย เพราะว่ามันติดช่วงปีใหม่ ก็ ปรากฏว่ามาผิดวันนะ ปรากฏว่ามาผิดวัน จริงๆเขามาพรุ่งนี้แล้วคือต้องไปทำงานต่อ แต่ว่าก็คงไม่สามารถที่จะหอบเจ้าพวกขยะกำพร้าพวกนี้กลับ ไป เอ่อ ไปทำงานด้วยกันที่ออฟฟิศได้ คงต้องเอากลับบ้านไปก่อน แล้วก็ ไปทำงาน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา ถ่ายใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาส่งเผาใหม่ อืม บาย
Orphan waste is a kind of garbage that we can't send them to recycle and they cannot decompose themselves. The best way to deal with orphan waste is do not create them. But if we create them for some reason, I think instead of leaving them in landfill site, and sometimes they might go into the ocean by accident, and that will be dangerous for sea creature. I choose to send them to a company named N T fifteen Technology to burn these orphan waste in the correct way and turn them into fuel.
ตรงไหนอะ อ๋ออยู่นู่นเหรอ ตรงนี้จุด drop ขยะกำพร้าใช่ปะคะ